น้องได้ 1 เดือน 24 วันกินนมเต้าเสร็จชอบบิดไปมา เกิดจากอะไรขนาดตอนดูดเต้าก็ชอบดิ้นไปมา น้ำนมพุ่งค่ะคุณแม่น้ำนมมากเกินไปค่ะ เวลาที่น้องกินนมที่แรงๆเขาจะไม่ถูกใจ หรือบางทีเขาได้น้ำนมส่วนหน้า นมแม่คัดเยอะๆได้น้ำนมส่วนหน้าเยอะๆเขาจะมีแก๊สในกระเพาะเยอะค่ะ เพราะว่า ทำให้น้องเนี่ยเลยรู้สึกไม่สบายตัวให้คุณแม่นะคะ อาจจะแก้ปัญหาด้วยการบีบน้ำนมส่วนหน้าออกก่อนและเข้าเต้าใหม่นะคะ หรือก็คืออุ้มเลยอย่างที่พี่กัลบอกนะคะ ตามคำถามเมื่อกี้นะคะ น้อง 1 เดือน 21 วันนะคะ กลางคืนนอน 4-5 ชั่วโมง กินนมค้างค่ะ กลางวันนอน 2 ชั่วโมงกินนมค้างปกติไหม น้อง 1 เดือน 21 วันแนะนำยังคงปลุกทุก 3 ชั่วโมงอยู่นะคะ เราจะปลุกลูกกินนมทุก 3 ชั่วโมงเนี่ย ถึง 3 เดือนนะคะ คุณแม่ วันหนึ่งน้องต้องกินนมไม่ต่ำกว่าวันละ 8 ครั้งค่ะ ลูกไม่ยอมกินเต้าเพราะนมพุ่ง พี่กัลเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ให้คุณแม่บีบน้ำนมส่วนหน้าออกนะคะ ก่อนแล้วค่อยให้น้องกิน แล้วก็การเบรกความแรงน้ำนมในการจับเต้านมบางส่วนแบบนี้นะคะ หรือกดที่ บนเหนือลานนมแบบนี้นะคะ หรือการจัดท่าดูดนะคะ เปลี่ยนท่าดูดให้กับลูกน้อย โดยการใช้ท่าขี่ม้านะคะให้น้องนั่งบนตักแม่แล้วอย่างนี้ค่ะ กินอย่างนี้ หรือการให้ลูกกินนมในท่านอนนะคะ คือนอนกินนมไปด้วยกัน ก็จะลดความแรงนะคะของน้ำนมได้ ลูกไม่ยอมดูดขวดนะคะ น้อง 2 เดือนค่ะ 2 เดือนยังฝึกได้ค่ะคุณแม่ คุณแม่ให้คนอื่นเป็นคนป้อนนะคะ แล้วก็เลือกเอาว่าจะป้อนช่วงรองป้อนตอนที่น้องอารมณ์ดีๆไม่หิวก่อน หรือการป้อนตอนที่น้องหิวนะคะ ถ้ายังไม่ยอมดูดให้คุณแม่ ใจแข็งค่ะหายออกไปจากบ้านนะคะ ไม่ต้องห่วงให้คุณพ่ออยู่หรือว่าคุณยายอยู่ และใช้ขวดนมป้อนลูกเมื่อถึงมื้อนมนะคะ ก็จะทำให้น้องยอมดูด เด็ก 2 เดือนไม่ยากเกินไปค่ะทำได้แน่นอนขอให้คุณแม่ใจแข็ง วิธีการป้อนขวดเราก็จะไม่อุ้มมาแนบหน้าอกนะคะ ทั้งของคุณแม่หรือว่าของคุณป้อน เพราะว่าน้องจะนึกถึงเต้านม เราให้อุ้มห่างๆนะคะ และป้อนขวดนมเนาะ น้อง 1 เดือน 8 วันนอนยาว 6-8 ชั่วโมงยังต้องปลุกอยู่นะคะ คุณแม่ เหตุผลที่ต้องปลุกในเด็ก 1-3 เดือน และเกิดถึง 3 เดือนเพราะกระเพาะน้องยังเล็กค่ะ เราน้ำนมน้องจะกินนมได้ครั้งเราไม่เยอะ พอไม่เยอะปุ๊บมันก็ย่อยหมดเร็ว เราเลยต้องปลุกอยู่นะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นนมแม่นมแม่จะยิ่งย่อยง่ายนะคะ น้องอายุ 1 เดือน 21 วันนะคะ กินนมมื้อละ 3 ออน 8 มื้อ แต่ละมื้อกินหมดแล้วอยากกินต่อ ไม่ยอมอิ่มนะคะ หงุดหงิดร้องไห้หนักพาดอุ้มพาดบ่าแล้วก็เอาไม่อยู่อยากจะกินเพิ่ม ชอบแหวะนมแล้วก็ฉี่บ่อยนะคะถ้า 1 เดือน 21 วันแล้วมีปัญหาเรื่องของ overfeeding แล้วแล้วอยากได้นมต่อนะคะอาจจะเพิ่มเต็มที่เนี่ย 3.5 ออนลองดูก่อนนะคะ หรือถ้าไม่อยู่แล้วคุณแม่ก็แนะนำว่าคุณแม่เนี่ยลองใช้จุกหลอกช่วยนะคะ ถ้าคุณแม่ทำอุ้มแล้วอะไรแล้วยังเอาไม่อยู่นะคะ ให้ใช้วิธีการนี้เพราะว่าน้องกินนมชงด้วย ถ้ากิน overfeeding มากๆ เดี๋ยวมันจะส่งผลให้น้องแบบมีปัญหาเรื่องโรคอ้วนในอนาคตนะคะ แล้วก็ไม่สบายตัวที่แน่ๆนะคะ น้อง 3 เดือน 14 วันกินนมแม่สลับนมผงวันละ 2 ออน ไม่ถ่ายมาแล้ว 3 วันเป็นอะไรไหมคะ น้องไม่สบายท้องค่ะ ถ้าน้องงองแงท้องแข็งเกร็งมีอาการของท้องผูกนะคะ คุณแม่อาจจะต้องทำการนวดท้องน้องทำการปั่นจักรยานอากาศให้น้องนะคะ และนะคะถ้าเป็นไปได้ลองอาจจะต้องดูว่าน้องกินน้ำพอไหมถ้าน้องกินนมผงแม่ต้องให้น้ำหลังจากที่น้องกินนมผงนะคะ กรณีที่กินนมแม่บวกนมผงนะคะ มื้อที่กินนมผงให้น้ำได้นะคะเพราะบางทีถ้าน้องกินน้ำไม่พอเนี่ยเด็กกินนมผงจะมีปัญหาท้องผูก ถ้าทำแล้วยังไม่ผูกไม่อืดให้คุณแม่เปลี่ยนสูตรนมหรือเปลี่ยนยี่ห้อนมค่ะ